เป็นล่ามให้กับผู้นำขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าต้องได้รับความไว้วางใจมาก
อืม
เพราะบทสนทนาอย่างที่เห็นนะมัน exclusive มันมันลับสุดๆมัน เผยแพร่ที่ไหนไม่ได้ ไปดูครับ
ครับ
คลิปของคนคนนี้เนี่ยที่มีคลิปเสียงเผยแพร่ออกมาเราก็พยายามไปสอหาพี่ฮวดคือใครไปตามล่าหา ไอ จี เขาจนเจอ แล้วเราก็ไปสอบถามคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำคนเสื้อแดง ก็ให้ข้อมูลว่านี่พี่ฮวดเนี่ย เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาไม่ใช่ล่ามธรรมดานะแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐของกัมพูชาครับ เคยมีตำแหน่งถึงขั้นเป็นผู้อำนวยการเขตเมืองพนมเปญ พูดภาษาไทยคล่องปลอเลยฮะเป็นที่ไว้วางใจของทั้งสมเด็จฮุนเซน
อืม
แล้วก็คุณทักษิณชินวัตร นายฮวดไม่ได้ทำหน้าที่แค่ล่ามเท่านั้น แต่ยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ฮุนเซนเคยจัดให้ดูแลคนเสื้อแดงที่ลี้ภัยไปอยู่กัมพูชาในอดีต
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างมาก คุณจตุพรบอกว่าตอนผมฟังคลิปหลุดคลิปแรกอ่ะ ผมเปิดตั้งแต่นาทีแรกผมรู้เลยนี่ของจริง
โอ้โฮ จำได้เลย
จำเสียงพี่ฮวดได้เพราะเราลองคิดดูถ้ามี
เออ
เอ ไอ อ่ะมันจะปลอมเสียงมันต้องปลอมเสียงนายกเรากับนายกกัมพูชาถูกไหม
เออ ๆ
มันจะปลอมเสียงพี่ฮวดทำไมถูกไหม
เออ
แต่คุณจตุพรบอกผมจำเสียงพี่ฮวดได้ แน่นอนของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจตุพรยังวิเคราะห์ต่ออีกว่านายกเนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วต้องลาออกเท่านั้นเพราะคลิปเสียงที่ออกมามันเป็นท่วงทำนองเหมือนเอาหัวแม่ทัพภาคที่สองเป็นเครื่องบรรณาการให้กับฮุนเซน
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับได้ยังไงนายกเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเรื่องของพี่ฮวดเนี่ย ผมขอเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับก็พยายามไปเช็คข้อมูลมาชื่อจริงเขาเนี่ยคือเคลียงฮวด เป็นผู้อำนวยการนะครับคนใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนเป็นนักธุรกิจด้วยนะ มีตำแหน่งหน่วยงานรัฐในกัมพูชา อายุน่าจะประมาณห้าสิบเศษ จากการสืบค้นเนี่ยนะครับ ทราบว่า เขาเนี่ย ก็มีความใกล้ชิด กับสมเด็จฮุนเซนเป็นอย่างมาก แล้วก็เวลานักการเมืองไทยที่ไม่รู้ล่ะจะลี้ภัยหรือเดินทางไป ก็จะ คอยดูแลอย่างเนี้ยมีภาพถ่ายกับคุณทักษิณชินวัตรหรือแม้กระทั่งคุณจตุพรพรหมพันธ์เอง ใน account ไอ จี เขาก็ยังมีรูป มีทั้งภาพคุณพายัพปั้นเกตอย่างเงี้ยคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์หมอเหวงโตจิราการเป็นต้น ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดทั้งสมเด็จฮุนเซนแล้วก็ก็ต้องพูดตรงๆพอเห็นภาพแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักสนิทสนมกับกลุ่มคนเสื้อแดงพอสมควร
เออก็
นะครับ
ต้องแปลคล่องเลยนะ
อ่า
อา